ดอกแอปเปิลน้อยนะคะทุกคน สวยมาก สีสีเหลืองขาว
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู ยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม
วันพามาป่าผักกูดที่บอกว่าป่าวิวหลักล้านนะคะทุกคน อุ้ย
ไปตามสาย
<laughs> อุ้ยก่อนเลยอ่ะ เนี่ย
ไปมองความ
ตรงนี้คือ ใช่ นี่แหละผักกูด
ไร
แต่ตรงนี้คือมันยังไม่เกิดนะ เนี่ย อันนี้คือคู่แฝดนะคะ นี่คือคู่แฝด มันจะอยู่ด้วยกัน
กันมากเลยนะนี่
ใช่ มันจะอยู่ด้วยกัน เกิดเป็นกอคล้ายๆกัน ส่วนอันนี้อ่ะที่ตอแข็งๆตั้งๆนี่คือผักกูดกินได้ รจนาเจ้ามาดูแล้วครั้งแรกในชีวิตเจ้าอ่ะ ป๊าด
นี่นะ ไหนพี่วัน
นี่อันกินได้เนี่ย นู่นอันกินได้ เนี่ยตอที่มันตั้งๆคือกินได้ ที่พี่ว่าเรียกว่าวิว
อันนั้นไหนกินได้น่ะ
นี่ เขียวๆเข้มๆนะเขียวๆเข้มๆใช่
อันนี้เหรอ
สวยมาก พาชมก่อนโอ้ย มันงามอีหลีเบิ้ง แล้วแล้วกอนี้ วันนี้มากับน้องใหม่เราจะไปช้าๆกันนะคะทุกคนกอนี้นะเกิดกับผักกูดกินไม่ได้ <laughs> อยู่ข้างล่าง
ไหนพี่วัน
โอ้ย มามาดูใกล้ๆมา เนี่ย อันนี้กินได้ ส่วนอันนี้กินไม่ได้เห็นไหมเนี่ย
งานเข้าแล้วรจนา
มันอยู่ใกล้กันแบบนี้เลย
อันนี้มาเอาความรู้
แต่มันต่างกันมาก เขียวๆมันมึนๆ <laughs> เขียวๆมันๆน่ะ เนี่ยกินได้ โอ้ย ระวังนะ
มันเหมือนผักกูดของไทยไหมพี่วัน มันผักกูดของประเทศไทยไหม
ไม่เหมือนเลย
เพราะอะไร
คนละสายพันธุ์อะ
โอ้ยหักแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน เราก็มาอยู่ที่ป่าผักกูดอีกครั้งนะคะ มาเก็บผักกูดกัน ป่าวิวหลักล้านตรงนี้คือสวยมากๆเลยค่ะ ติดตามรับชมค่ะ
จับไม่เคยออก
โอ้ยทุกคน
เพราะมันมีพี่มาเซลฟี่ให้ด้วยก็เลยให้ไป
เอ่อกอหนึ่งเก็บแค่สี่ห้ากิ่งพอ ไว้ให้เขาโตด้วย ไอ้สีน้ำตาลเนี่ยมันล้างยากเอาออกเลยก็ได้ ถ้าเก็บถ้าเราแบบลีลามากเราไม่รีบจัดอ่ะ เนี่ย มันจะมีเปลือกสีน้ำตาล วันนี้ก็ขอเก็บแบบไม่รีบจัดนะคะ มากับน้องค่ะทุกคน
นี่แหละพี่วันกรนี่แหละกินได้ไหมนี่
กินได้นั่นแหละ
นี่ นี่ ต้องถามก่อนนะกลัวตาย
ใช่เออ
<laughs> นั่นเห็นไหมตกนะ
โหดเกิน
เราก็พยายามนะพี่บัน นี่ไหมพี่บันนี่
มีข้างใน อันนี้แค่ออเดิร์ฟ ตรงนี้ผักกูดทั้งหมดเลยนะคะ นี่ไซส์กำลังแซบเด้อ เห็นบ่ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง ตรงนู้นเต็มเลย
อ๋อนั่นไงดงมาแล้วนั่นน่ะ
ใช่ไง ไอ้บอกแล้วว่าเมื่อกี้ออเดิร์ฟ
นี่ไงตอนนี้ยังกินได้นะ
ต้องระวัง เออ อันนี้กินได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ นี่สวยๆ ไซส์กำลังแบบ สุดยอดอะ อือฮึ หาเอายอดอวบๆได้เลยอ่ะ อันนี้ยังไม่อวบนะ เดี๋ยวเรา สวยเลือกได้อีกแล้วค่ะวันนี้ หา หาอวบๆ ป่านี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้าย ของมาดามบ้านนาสวีเดน เพราะว่ามันโตเร็วมาก เดี๋ยวไปทำงานนะ กลับมาก็เก็บไม่ทันแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ข้างในมันจะอวบกว่า
นี่มันอยู่ตรงนี้
อันนี้คือต้นผอมๆนะเนี่ย อันนี้คือเบาๆรจนาป่ะ
นี่พี่บันนี่ไหม
ใช่ใช่ เดินกลัว กลัวเหยียบตัวตอมันด้วยสงสาร
นี่ใช่ไหม
ใช่ โอ้ย
อันนี้ผักอะไรนะโอ้แต่เนี่ย ตายหัวคุณแล้ว
ที่เรามาเมื่อสามวันที่แล้วนะคะ เนี่ยที่เรา กรีดไซส์สวยๆทุกคน โตหมดแล้ว
อันนี้ผักของสวย
เหมือนจะแก่ไปแล้วด้วยนะ โอ้ยดูค่ะทุกคน รจนาเอ้ย เหมือนเราจะได้ขึ้นไปเก็บไอ้ข้างบนนั่นแหละ เพราะว่าตรงนี้ มัน
มาหรือ
มันแก่ โตหมดแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ดูค่ะ แต่เราก็ไม่ได้เสียดายและเสียใจขนาดนั้นนะคะ
มาถ่ายไปรอ ตรงนี้
เพราะว่าเราก็ เก็บไว้กินได้เยอะแล้วเหมือนกันค่ะ
นี่สงสารมันเหยียบนะนี่
อืม ต้องเดินระวังอ่ะ
อีกรอบนึงอยู่แล้วนี่
เวลาเราเดินแล้วเราเหยียบกึกกึกอ่ะ นั่นแหละ ชัวร์เลย โดนผักกูดแล้ว
พี่วันได้อีกรอบนึงอยู่นะ
ได้ อันนั้นเพิ่งเกิด ได้อีกเยอะ นี่ ข้างบนมันจะเพิ่งเกิดค่ะ รอบที่แล้วที่เรามาคือ เอ่อ ยังไม่เกิด
อันนี้เอาไหมนี่
เว้นเว้นไว้ เก็บแค่
เอาจนดับผลแล้วจะหน้านะ
บอ กอละสองสามกิ่งพอ มีเยอะ
ไม่
เก็บแบบนั้นทำร้ายจิตใจมาดามบ้านนาสวีเดนมาก
นี่ไง
เห็นแล้วแบบ
นี่นี่นี่พี่วันกินได้ใช่ไหมนี่
ใช่
กำลังกินแซ่บเหรอแค่ไหนกินแซ่บพี่วัน แค่ไหนกินแซ่บ
สำหรับพี่ก็คืออวบๆแบบนี้อ่ะ ไม่ยาวเกินนี้
อย่างนี้เหมือนพ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าเด้อเสียนะ
เออ พี่ยังโชคดีในความใจดีของสามีเลยจริงๆ
รอนางก็จะเป็นอย่างนั้นนะสไตล์นั้นมันจะเป็นห่วงไง ทำไมคือไม่ก็ทั้งนี้
อืม ทำงานยาวถึงวันเสาร์อาทิตย์
ชีวิต บ้านนางก็ดูเมียเจ้าสิขยันทำอาหารเหลือเกิน อ๋อแล้วมึงก็ถามอย่างนี้ ไม่นะไม่ดีนะ อืมพอไปพอไปถามเขาด้วยเออ มาน้ำมันนาคุยได้ค่อยเหมือนเดิมมาก
อยู่ในรู ป่านี้จะยุงเยอะนิดนึงค่ะ รอบหน้าเราก็ไม่มาไม่ทันแล้วนะคะ โตเร็วมาก อร่อยสุดสำหรับวันนะคะ ก็ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเนาะ มันเรียกว่าชอบใครชอบมัน คือแบบนี้จริงๆค่ะ นี่ เวลาวันบอกว่าอร่อยสุด ก็มีคนมาคอมเมนต์ด่าค่ะ ตาชัยสิทธิ์นั่นแหละค่ะ ก็จะมาว่า โอ้ย คนอื่นเขาก็รู้กัน <laughs> บาดคือมันของใครของมันเนาะ นี่ของวัน ใส่มีอร่อยสุดยาวๆ แบบที่คนอื่นเขาเก็บกัน เมื่อก่อนวันก็เคยเก็บนะคะ ใครที่เคยดูช่องวันคือ เมื่อก่อนวันก็เก็บยาวๆ ปรากฏว่าพี่ที่วันเรียนเก็บผักกับเขาอะค่ะ บอกว่ามันไม่อร่อยให้เก็บสั้นกว่านั้น พอวันไปเก็บอันสั้นนะคะ แบบนี้นะคะ โอ้ยหวานกรอบทุกคนเอ้ย
เยอะพี่วันมุมเนี้ยมุมนี้เยอะสุดแล้วเนี่ยที่เดินมา
อืม เพราะว่าข้างข้างในมันโตหมดแล้วไง อันนี้ตอนที่พี่มามันยังไม่เกิดเลย เพิ่งเกิดนี่แหละ นี่คือวันสองวันนี่แหละ เพิ่งโผล่
อืม
ว่างๆนะ ถ้าเจ้าขับรถมานะ <laughs> คอยมาดู
ว่างหนูก็ว่างทุกวันนั่นแหละถ้าหนูไม่อ่านหนังสือ
อีกสามวันนะคือ
แต่หนูไม่ฮะ
มันจะใหญ่ขึ้นเป็นเฟิร์นเลย มันจะบอกว่ามันโต
นี่ไงพี่วันกินได้ไหมใช่ไหมนี่
โตเร็ว
อืม ทำไมจะไม่เก็บอันนี้
พี่ตั้งใจลงไปเก็บข้างล่างก่อนไง
<laughs> ไม่มีจ้อย
เออ โตเร็ว โตพ้นไปเร็วเกินน่ะ
นี่พี่วันเหยียบแน่เลยเนี่ยโตตายเลย
นั่นแหละ
และ
มีบ้างแหละ
จะมีบ้างแล้ววะให้มันวะ นี่อันนี้ใช่ไหมนี่กินได้นี่ เริ่มแยกออกแล้วเออ
เวลาเหยียบเจอตอก็ชักขาขึ้นไม่ทันเหมือนกันแบบมันจะลื่นปื๊ดไปเลย
อืม
แล้วก็จะเสียใจ
อิ่มหนึ่งแล้วมั้งนี่พี่วัน
ตัวเอง เออ อิ่มนึงละ
พอปีเนี้ย
ส่วนป้าวันเก็บสิบอิ่ม
<laughs>
วันนี้ก็เก็บสองอิ่ม อันนี้จะเอาไปลวกใส่ตู้เย็นไว้แล้วไว้ยำขนมจีนหลังเลิกงาน
เฮ้ยถ้าจะเก็บพอแล้วก็สะออนมันได้เนี่ย
อืม
เพราะมันงามเนาะ
ใช่ ไซส์เนี้ยอร่อยสุดละ
อุ้ยอุ้ย พวกว่าสะ
อหย่าง อหย่าง
เหยียบ
มันจะอยู่ในซากที่ซากเก่าของเขานะคะ
มันกินของกินบ้าง
เหมือนเรามองไม่เห็นแต่แบบหืม อวบสวยสุดละเพราะว่าตอมันใหญ่
นี่ไงพี่วันตรงนี้ดีสุดแล้วเนี่ย
อ่า
โอ้ยมองไม่เห็นตัวเองก็นี่ นี่เก็บได้อีกรอบนึงแต่มานาบ้านนาสวีเดน
ไปทำงานจ้าไม่ทันค่ะ
ไปทำงานจ้า
ดีใจแล้วปีนี้ได้เก็บตั้งหลายคลิป ทุกปีที่เราได้เก็บคลิปเดียว สองคลิป
หนูหนูได้แค่คลิปเดียวนี่แหละคลิป
ได้เก็บวันเดียว อุ้ยนี่กอนี่สวย รจนาเหลือไว้ให้ป้าแท้
เอออันก่อนนั่นแหละ
ๆ อืม
ที่มันที่มันกินประมาณนั้นนะ
ใช่ ประมาณนี้ล้างง่ายอ่ะ
เอาแค่มุมนี้ก็เหลือเฟือแล้วเนี่ย
ใช่มันเยอะ ถึงบอกว่ากอหนึ่งเก็บแค่สองสามกิ่งก็ได้เต็มตะกร้าแล้วอ่ะ
เยอะเด้อ
ไม่ต้องเก็บให้มันดับแนวนะ
โมแล้วเนาะ
เยอะแยะ มันเป็นผักตระกูลที่มันขึ้นเป็นดงน่ะ อย่าไป ดูคลิปให้สะใจอย่างเดียวเลยสงสารผัก เยอะแยะค่ะขนาดเราเลือกเก็บนั่นเนี่ยเดินข้ามมา
กรอบใช่ไหมพี่มันทอดเลยไม่ต้องไม่ต้มได้ไหม
ไม่ได้ต้มก่อน
เพราะ
เขาว่ามา
ฮะ
อืมเขาว่ามา
ไม่ใช่รุ่นพี่นะ เขาจะมาก็ว่าตามรุ่นพี่มาดามบ้านนาสวีเดนนี่แหละ โอ้นี่ไง อืม อุ้ยหนีก็มีได้กดถ่ายบอกกดถ่ายเมื่อแต่แก่
นี่แหละสาเหตุที่สามีพี่ไม่หัดขับรถให้แล้วมีใบขับขี่ ว่าได้เจอเมียดอกจ้า อยู่ในป่า หน้าผักอยู่ในป่าผักหน้าเห็ดอยู่ในป่าเห็ด
ก็ดีตัว ดีกว่าไปอยู่ร้านเหล้าร้านเบียร์จากบ้านใช่ไหม
<laughs> โอ้ย
มันค่อยอย่าคายค่อยแท้
สบายหูแท้
บางครั้งหนูก็หยอกกับไอ้จอนไง ไอ้จอนก็ชอบหยอกชอบขี่หนูเนาะ โอ้ยพี่อันไม่กินเหรออย่างเงี้ยไม่เก็บมาเก็บได้ไหมเนี่ย
ไม่เก็บพี่ไม่กินเมื่อก่อนพี่กินแบบนั้นแหละที่เขาเก็บคลิปหักสะใจกันเขาเก็บแบบนั้น เพราะว่ามันจะกรอบกรุบกรอบเลยมันก็กินได้แต่มันไม่อร่อยนะ
มันต้องอยู่กลางๆนะ
เออความหวานของมันคือ ต้นนี้จริงๆ ต้นไทรนี้
เพื่อนไปจะไปประเทศวันที่เก้า โอ้โตหนีจากแล้ว <laughs> คือชอบแย่นุตัว
ต้องดูช้าๆเดินช้าๆเดี๋ยวเหยียบเอา เดี๋ยวก็จะคิดถึงกันโอ้ยพี่ไม่เคยห่างกันนานขนาดนั้นเด้อ ตายเลยแหละพี่
หนูห่างเป็นปีปีเจ็ดเดือนหนูน่ะตอนนี้เด้อแฟนเลยแฟนถัง
ดูค่ะ มันแอบแอบอยู่นะคะ โอ้งามงาม
ยัง รุ่นพี่บอกว่าเราเก็บไม่ ไม่เอาจนหมดนะเอาให้มันเติบโตด้วย เราต้องเชื่อรุ่นพี่ เราต้องเชื่อคนที่เขา โอ้
ดู ยอดยอดแต่ละยอด
ดีดีดีเราจะได้แบบ
จะได้มีคลิปอีก
เราจะได้ไม่คิดอีก
สักคลิปสองคลิป
เออตอนนี้ อืม เราได้มีคลิป คอมันไม่อะไร พุ่งว่ะ
ไปเก็บผักป่ากับรจนาอินสวีเดนกันค่ะทุกคน สิงจักรยาน
อึ๊บ
ไหวไหมคะวันแรก
ไหวค่ะ ฟังเสียงหอบก่อน
เสียงหอบนั่งดังมาก
เอาซ้อมซ้อม
แช่น้ำไว้สักพักนะคะ เราก็จะมาล้างเอา เศษของตัวที่มันหุ้มตอนที่เขาเป็นยอดอ่อนนะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ก็ล้างออกยากมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นน้ำที่สองแล้วนะคะ ทีนี้พอเราเก็บมาเยอะแล้วก็ <laughs> ล้างนานนะทุกคน ล้างแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปต้ม ห้านาที แล้วมาน็อกน้ำเย็นต่อค่ะพอเราน็อกน้ำเย็นนะคะ
ออกจากบ้านเข้าป่า
ก็เรียกว่าให้ผักมันไม่มี ไม่มีความร้อนแล้วอะค่ะ มันจะได้เขียวนะคะ
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน
เราก็จะเอามาพักไว้
ยาหมอ
บนตะแกรงแบบนี้ ให้น้ำแห้งก่อนที่เราจะแบ่งใส่ถุง
สวย
แล้วก็เช็คความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่ามันจะมีเศษของใบแห้งของผักกูดนะคะ
น้ำ
ก็เรียกว่าล้างออกให้หมดค่ะ เพราะว่าบางคนเขาบอกว่ามีสารก่อมะเร็งอะไรก็ไม่รู้วันหาข้อมูลไม่เจอก็ฟังจากเขาว่ามาอีกทีนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเชื่อได้ไหมประมาณนั้นค่ะ
แสงตะวัน
แต่ตอนนี้ก็คือ พอเราน็อกน้ำเย็นแล้วมัน มันจะแข็งแข็งกรอบกรอบแบบนี้เลยค่ะ
มาเป็นมาดามบ้าน
ก็เรียกว่าวันน่ะล้างน้ำสามรอบเลยค่ะ ล้างน้ำเปล่าสองรอบตอนที่เราเอา
สวีเดน
ไอ้เศษสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะหรือใบแห้งของเขาออกค่ะ
เป็นดังแดนสายลมเย็น
เปลือกที่หุ้มยอดอ่อนเขาอะค่ะแล้วก็
ชัดเจน ดัง
ล้างสองรอบ แล้วตอนนี้ก็มาน็อกน้ำเย็น
ตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน
นะคะ อืม ได้รอบที่สวยงามมากเลยค่ะทุกคน
มาดามบ้าน
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้กี่ถุงนะคะ มีสองชุดนะคะ ผักกูดรอบนี้ที่เราจะใส่ตู้เย็นค่ะ
มาดามบ้านนา
นั่นน่ะ
แห่ง
ของแซ่บไม่ใส่ งึดหลาย เมื่อวานก็ทำแกงส้มรีบมากเลย ทำเสร็จแล้วบอกตัดคลิปเสร็จแล้ว
มาดามบ้าน
บอกจบคลิปเสร็จแล้ว อ้าว ปลา
สายน้ำติดป่า
ว่าจะไปให้นะบอก ขยันเฮ็ดเนาะเจ้า
แสง
อ่ะ มา
ตะวัน
ใส่ยำกันจ้า กุ้งอย่าอยู่ข้างล่างสิ กุ้งมีน้อยด้วย ใส่กุ้งแล้วก็ใส่ปูอัด
บ้าน
คือใส่อุปกรณ์เท่าที่มีแหละ ไม่ได้ซื้ออะไรเลย อยู่ในตู้เย็นล้วนๆ มาจ้า ยำขนมจีนค่ะ
ป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน